ด้านนอกเข้ามาหาตัว เข้ามาหาตัว ใช่ นั่นคือเราพับเงินเข้า พับเข้าหาตัวเอง
ไม่ต้องพับปิด พับเข้า อีกฝั่งหนึ่ง ใช่
ลองดูสิครับ ข้างหลังยกมือขึ้นหน่อยสิ ลองพับดูสิ
โอเค
มันก็จะมีรอยพับอยู่ข้างในใช่ไหม แล้วลองดูซิว่าตัวนี้มันเกินมาอีกนิดหนึ่งหรือเปล่า
เกิน
เกินใช่ไหมครับ เราก็พับเข้ามาให้มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ อยู่มุม ลักษณะอย่างนี้ พับเข้าเหมือนเดิม
เฮ้ยแบงค์ปลอม
นี่ พอจะนึกออกไหมครับ
แสดงว่ามันไม่ชิดไง
ไม่เกินคืออะไรรู้ไหม ไม่เท่ากับขอบข้างนอกไง ขั้นตอนแรกเราก็ผิด เราต้องให้ชิดกันเลยไอ้เส้นกลาง
ไม่ต้องเกินดิ ต้องเกินเลย
พับเข้ามาหาตัวเอง
ดีไหม
เกินแล้ว เกินแล้ว
เกินแล้วใช่ไหม
ต้องเกินดิ เขาเกินก็ต้องเกินอะเขา
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนล้อตายไม่เกิน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เกินปุ๊บเราก็ใช้นะครับ นี่ มือของเรา มือขวา มือซ้ายของเราพับให้มันเป็นมุมสามเหลี่ยมแค่นั้นเอง วิธีการพับเนี่ยส่วนมากพับเข้าหมด สังเกตดูเนาะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 สี่ขั้นตอนละ ต่อนะครับ อ่ะ เอาพระเจ้าอยู่หัวมาแบบเดิม ตั้งไว้แบบเดิม หันหัวออก หันหน้านะครับ ออกนอกตัวเรา ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้มือซ้ายของเรานะครับ จับมุมซ้ายมือ มือซ้ายของเราจับมุมซ้ายมือ ฟังนะครับ ว่าเราใช้มือซ้ายหรือว่ามือขวา มือซ้ายจับมุมซ้ายมือ พระเจ้าอยู่หัวตั้งไว้แบบเดิมนะครับ และเสร็จจากนั้นปุ๊บให้มุมซ้ายตรงนี้เนี่ยมาประกบนะครับ หักมาครึ่งหนึ่ง แล้วให้มาแบบนี้ครับ พอเข้าใจไหม ลักษณะนะ เอาง่ายๆ นะครับ ให้มันเข้ามาประกบกับมุมข้างล่างเป็นครึ่งหนึ่ง มันก็จะประมาณนี้ถูกไหม มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับ เหมือนลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมู ถูกต้องนะฮะ แล้วเสร็จจากนั้นก็ไล่เลยครับ ไล่แล้วบีบแล้วกรีดให้มันแนบกันสนิทกัน มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ละ ถูกไหม ทุกคนเป็นลักษณะประมาณนี้หรือเปล่า ลองยื่น หันพระเจ้าอยู่หัวออกมา ใช่ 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 แล้วจับมุมให้สวยๆ ครับ ให้มันเท่ากัน พอเสร็จจากนั้นเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ แจ็คจะเอาสองฝั่งตรงนี้มาประกบกัน มันจะมีเส้นกลางใช่ไหม แบ่งระหว่างสองฝั่งใช่ไหม เราก็เอาสองฝั่งตรงนี้มาประกบกันนะ มันก็จะเป็นอะไรครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ปลายตรงนี้จะทำยังไงรู้ไหม
พับเก็บ
ใช่ สอดเข้าไปให้มันเป็นหูหรือว่าฝูหรือว่าเพกงอนฝูนั่นเองนะฮะ เสียบเข้าไปให้เป็นขวดถูก เรียบร้อยยังครับ